Hello, welcome to English with Teacher Praew นะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนคำศัพท์ในบทที่ 5 บทที่ 5 เรื่อง pets pets แปลว่าอะไรลูก สัตว์เลี้ยงนั่นเอง Vocabulary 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 แปลว่าอะไรจำได้ไหม Correct แปลว่าคำศัพท์ เรามาทบทวนคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่านี่คือคำว่าอะไร Very good คำว่า dog. Spell please. D O G dog แปลว่า สุนัขนั่นเอง คำที่สองลูก เก่งมากนะคะ Very good. Cat cat. Repeat after me. Cat C A T cat แปลว่า แมวเก่งมาก The next อะไรเอ่ย Rabbit rabbit R A B B I T rabbit แปลว่าอะไรคะ กระต่าย Very good. The next is bird. Good. Bird. Spell please. B I R D bird แปลว่า นก Very good. The last word, fish fish F I S H เด็กๆออกเสียง S กับ H ให้ถูกต้องนะคะ F I S H เห็นไหมลูก Very good เก่งมาก วันนี้เราทบทวนคำศัพท์ไปทั้งหมด 5 คำ และคำที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งคำคือคำว่า pet อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะลูก pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง 1 cat cat แปลว่าเก่งมากลูก แปลว่าแมวนั่นเอง Two dog dog D O G dog แปลว่า สุนัขเก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สาม rabbit R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่าย Number four fish fish. Listen carefully. Fish ไหนออกเสียง fish ให้ teacher ฟังหน่อยสิคะ Fish Very good. นั่นก็คือปลานั่นเอง ต่อไป number five bird แปลว่า นกนั่นเอง วันนี้ teacher จะให้เด็กๆ อ่านคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำ ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้ teacher โอเคไหมคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น Good morning, Teacher Praew.
Today I will talk about word or vocabulary หรือเด็กๆพูดว่าวันนี้หนูชื่อ จะมาท่องคำศัพท์ 5 คำค่ะ คำที่ 1 cat แปลว่าแมว คำที่ 2 dog แปลว่าสุนัข คำที่ 3 rabbit แปลว่ากระต่าย คำที่ 4 fish แปลว่าปลา คำที่ 5 bird แปลว่านก Thank you แค่นี้ โอเคไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ Teacher จะมีตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โอเคไหม เมื่อนักเรียนอัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว Teacher แล้ว Today I will talk about word or vocabulary หรือเด็กๆพูดว่าวันนี้หนูชื่อ จะมาท่องคำศัพท์ 5 คำค่ะ คำที่ 1 cat แปลว่าแมว คำที่ 2 dog แปลว่าสุนัข คำที่ 3 rabbit แปลว่ากระต่าย คำที่ 4 fish แปลว่าปลา คำที่ 5 bird แปลว่านก Thank you แค่นี้ โอเค Say อะไรลูก Say goodbye ก่อนที่จะ say goodbye อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ บอกชื่อสัตว์ทั้งหมด 5 คำ แต่ลูกมีอะไรบ้าง Fish, dog, cat, bird and rabbit พร้อมคำแปลด้วยลูก โอเคไหม ถ้าโอเคแล้วอย่าลืมส่งงาน Teacher กันนะคะ วันนี้ goodbye ก่อนเร็ว Goodbye.